สวัสดีครับ ก็ พบกันเป็นประจำนะครับสำหรับ วี เค ตะลอนทัวร์วันนี้ก็จะพาท่าน ไปรู้จักหรือไปแนะนำ ห้องพัก อยู่ที่ตัวเมืองนะครับ จังหวัดนครพนม ซึ่ง ท่านที่ จะไป ท่องเที่ยว นะครับริมฝั่งโขง หรือไปเที่ยว ที่ พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ก็จะหาห้องเช่าใครที่ไม่ชอบนอนรีสอร์ท ผมจะแนะนำที่ เดอะรูม เดอะรูม ซึ่งติดอยู่ไม่ไกลจาก ถนนริมแม่น้ำโขง อันนี้ ขอให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นด้านหน้าของโรงแรม อันนี้เป็นภายใน นะครับ เป็นด้านหน้าของ ของ เดอะรูม นะครับ ท่านก็สามารถ ไปติดต่อสอบถามได้ นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง สามารถที่จะ โอเคได้เลยนะครับ อยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครพนมเลย ครับ อันนี้เป็นด้านหน้าที่ติดต่อ หรือประชาสัมพันธ์ แต่ขอบอกก่อนนะครับ เดอะรูม มีอยู่สามชั้นนะครับ ไม่มีลิฟต์นะครับ ไม่มีลิฟต์ ก็ใช้เป็นบันได ซึ่งก็เป็นบันไดทางเดิน ครับ จะต้อง ยกของขึ้นไป ดังนั้นก็ จะไม่เหมาะกับคนที่ คนอายุสูงนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะเดินได้ ต้องใช้ลิฟต์ อันเนี้ย ถ้า เดอะรูม ก็จะไม่ ไม่เหมาะสม แต่สำหรับ หนุ่มสาวนะครับ หรือคนที่แข็งแรงเนี่ยก็สามารถ ใช้บริการได้เลย ครับ ราคาไม่แพง เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านใน การตกแต่ง ก็ เป็นอาคารใหม่นะครับ เป็นโรงแรมใหม่ ไม่ได้ถึง ไม่ได้ถือว่า นานนะครับ ก็เนี่ยตรงบันไดก็ ลักษณะนี้เลย ก็สวยงาม ถือว่าสวยงามสะอาด นี่ไปภายในที่เป็น ระเบียงทางเดิน จากจุดเนี้ยก็จะมองออกไป ถ้าเราเดินผ่านไปก็จะไปเป็นจุดชมวิวได้นะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยท่านนอนเนี่ยสามารถเปิด หน้าต่างออกไป ชมพระอาทิตย์ขึ้นได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่เราจองไว้ก็คือห้องสามหนึ่งสอง แล้วก็ใครที่เดินทางผ่านไปมาที่นครพนมนะครับ ห้องเช่าหรือว่าห้องพักหรือโรงแรมคอนคอนโดที่ทำเป็นห้องพักก็จะเยอะมากนะครับ แต่เราต้องสืบดูราคาให้ดีครับ อันนี้เป็นภายในบริเวณห้องนะครับ วันนี้เรามามีมีเตียงคู่นะครับ แล้วก็มีเตียงเสริมด้วยนะครับนะครับ เป็นภายในของของ เดอะรูม ก็มี
เดอะรูม
เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีทีวีนะครับ
แม่ทำไงอะ ทำไมอ่ะ แม่หนูอาบน้ำกันยังไงอะ
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
กูมากับพ่อกูแล้ว
ห้องน้ำก็มีน้ำอุ่น น้ำร้อนน้ำเย็น
บอกตามมาได้นะ
ครับ
ที่ได้อยู่นครพนม กินข้าวแล้ว วันนี้ต้องสระ
นอนได้ยัง
ครับ
ผมไหมล่ะ ไม่
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
มันแม่กระดูก
ใครแวะผ่านไปก็พักได้ที่
เยอะเลย
เดอะรูม